สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวรถกระบะสุดพรีเมียมที่หลายคนรอคอยกันอยู่กับ โตโยต้า ทันดรา รุ่นปี 2026 ซึ่งเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ถูกพัฒนาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ทางด้านดีไซน์สมรรถนะความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเรียกได้ว่ารถกระบะรุ่นนี้ไม่เพียงตอบโจทย์การใช้งานด้านการบรรทุกและลุยทุกสภาพถนน แต่ยังให้ภาพลักษณ์ที่หรูหราเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย เริ่มจากดีไซน์ภายนอก โตโยต้า ทันดรา 2026 ยังคงรักษาความดุดันและบึกบึนเอาไว้ แต่เสริมความทันสมัยมากขึ้นด้านหน้ามากับกระจังหน้าขนาดใหญ่โครเมียมผสมกับดีไซน์ที่เน้นเหลี่ยมคมทำให้ดูทรงพลัง ไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่มีระบบปรับอัตโนมัติช่วยเพิ่มทัศนวิสัยการขับขี่ยามค่ำคืนได้อย่างยอดเยี่ยม ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ใหม่ที่เน้นเส้นสายกล้ามเนื้อ เสริมให้ตัวรถดูแข็งแรงและบึกบึน ด้านข้างตัวรถถูกออกแบบให้มีความสมดุลระหว่างความใหญ่โตกับเส้นสายที่ดูทันสมัย ล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความหรูหราและบ่งบอกถึงความพรีเมียมของรุ่นนี้ ด้านท้ายมากับไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวพร้อมกันชนท้ายที่แข็งแรงและประตูท้ายที่สามารถเปิดแบบหลายฟังก์ชัน เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย ในส่วนของสมรรถนะโตโยต้า ทันดรา 2026 ยังคงโดดเด่นด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ V6 เทอร์โบคู่ที่ให้กำลังมากกว่า 420 แรงม้า แรงบิดสูงกว่า 650 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอที่จะลากจูงน้ำหนักมากและขับเคลื่อนบนทุกเส้นทางได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบไฮบริด iForce Max ที่ถูกพัฒนาใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังในการเร่งความเร็วแต่ยังช่วยประหยัดน้ำมันได้ดีกว่ารุ่นก่อนก่อนเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดถูกปรับจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองเร็วขึ้น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time มาพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโหมดออฟโรด โหมดสปอร์ต หรือโหมดประหยัดก็สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม ระบบกันสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นทั้งบนถนนดำและเส้นทางทุรกันดาร ห้องโดยสารภายในของ โตโยต้า ทันดรา 2026 ถือเป็นจุดเด่นที่น่าประทับใจเพราะผสมผสานความหรูหราเข้ากับความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สบายเบาะหนังแท้เกรดพรีเมียมที่ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและระบบทำความร้อน ทำให้การเดินทางยาวนานไม่รู้สึกเหนื่อยล้า แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรูพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 14 นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเครื่องเสียงจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมช่วยเพิ่มความเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีมาตรวัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วนและชัดเจน ด้านความปลอดภัยโตโยต้า ทันดรา 2026 มาพร้อมชุดระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนรวมไปถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การถอยจอดหรือขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ให้ระบบความปลอดภัยมาแบบครบครันที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด สำหรับราคาจำหน่ายโตโยต้า ทันดรา 2026 เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 55,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.9 ล้านบาทไทย และถ้าเป็นรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมชุดแต่งเต็มและออปชั่นครบ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 75,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 2.6 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทางด้านสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีถือว่าคุ้มค่าและสามารถแข่งขันกับคู่แข่งในตลาดได้เป็นอย่างดี สรุปแล้วโตโยต้า ทันดรา 2026 คือรถกระบะที่ผสมผสานความแกร่ง ความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานจริงจังและคนที่มองหารถกระบะหรูสำหรับครอบครัว หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและการใช้งานในชีวิตประจำวัน รุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม